สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับบ่าวตั้มกะ นะครับพามาเบิ่งควายงามๆราคาดีเช่นเคยครับ มื้อนี้ครับบ่าวตั้มครับอยู่นะครับบ้านนาพู่ตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญนะครับเด้อพี่น้องจังหวัดอุดรธานีนะครับ มื้อนี้ก็อยู่นะครับคอกควายของพี่โข่งนะครับบ้านนาพู่นะครับ เพิ่นว่ามีควายนะครับโคมแม่ลูกนะครับมาเปิดราคาครับหนุ่มน้อยนะครับ มาเปิดราคาให้รับชมนะพี่น้องเด้อนะครับผม ก่อนรับชมก็อย่าลืมพี่น้องนะครับกดติดตามครับเป็นกำลังใจนะครับในบ่าวตั้มครับ ให้หาควายงามๆราคาดีมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อนะครับกดติดตามไปนะครับผมกลับไปรับชมกันเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
ครับ
อันแนะนำตัวกับพี่น้องนะครับไอ้
อ๋อผมโคงครับ
ครับผม
อยู่บ้านนาพู่
ครับผม
ตำบลนาพู่อำเภอเพ็ญเท่านี่แหละครับ
โอเคครับ
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดรอะไรเนาะ
ครับ
เบอร์โทรบอกพี่น้องนะครับพี่ ครับ
081-149-9736 ครับ
1499736เนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับ พี่นี่บ่าวตั้มครับกับสิริภานะครับ ว่ามีโคมแม่ลูกมาเปิดว่าซั่นนะครับให้พี่ให้น้องนะครับพี่เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ พี่คงครับอันนี้มีซื้อป่ะครับพี่
ห่วยซื้อกับบ่ได้นี่นะ
มีซื้อมีหยังเนาะพี่เนาะ
เออ
แต่ว่าก็ โทรสอบถามได้เนาะโคมแม่ลูกเนาะมี
ครับโทรมาสอบถามได้ครับ
พอมีโคมเดียวแม่นบ่พี่
ครับมีโคมเดียวครับ
โคมเดียวนะครับเนาะ อันนี้ท้องไหนแล้วครับพี่ตัวนี้
ห่วยท้องสองท้องสามนี่แหละครับ
ถามไม่ท้องบ่
ห่วยครับสามในท้องนี่แหละ
อันนี้คือท้องพร้อมบ่พี่นี่ คิดว่าท้องบ่
ตัวกับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนบ่แน่ใจแต่ว่าคิดว่ายังหนักดอกแล้วเบิ่งควายอ่ะ
เอาผมตีเป็นทองว่างเลยเนาะ
เออ
ตีเป็นทองว่างนะครับเนาะ ส่วนสูงของกัน แม่นี่สูงอะไรไปเลยพี่
130บวกอยู่บ่ควายตัวนี้135บวกอยู่นะ
30
35บวกอยู่
ประกันอยู่135ได้เนาะ
แม่นครับ
โอเคครับผมมาอันนี้นะครับ อันนี้คือทองว่างตีเป็นทองว่างนะครับเนาะ ไอ้ดึงไปข้างทางเลยนะครับไงเสี่ยงไป
เที่ยง
เสี่ยงอยู่เนาะ
กินยาก็ดี
เป็นไซส์อีสานมาเท่านี้ไว้
แม่นครับ
ไซส์อีสานมาเท่านี้เนาะแต่ว่าสูงได้อยู่นะครับ
สูงได้ครับโค้งก็ดี
เป็น โค้งดีแข้งขาไงพี่น้อง
ครับแข้งขาใหญ่เบิ่งได้ครับเล็บยังดีเบิด
ครับเรียบกวาดบนงามหน่อยเนาะ
ครับเล็บงาม
เรียบงามสวยนะครับ
ครับ
เรียนตม <laughs> นะครับเพิ่งค้นหาค้นหากันพี่น้อง นะครับ
หางก็งาม
หางสวย
หางก็ยาวเฟื่อยงามนี่
อันนี้ทองวางนะพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เป็นโคม แม่ลูกลูกผูนะแม่ไอ้เนาะ
ลูกภูครับลูกภู
ลูกผูเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งลูกนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งแม่กันก่อนนะครับ แผ่นหลอกแผ่นหลังนะครับอันนี้สายอีสานมาเท่าพี่น้องเด้อนะครับ โอ้เขางามเลยนะครับเขาสวย
เขาก็งามเขาก็เปิดงามเนี่ย
เขาเปิดสวยนะครับผม เบิ่งนะครับ โอ้สวยนะครับมีควันยังควันสองทางไว้ยังขนาดเนี้ย
ขวัญมาก็เป็นขวัญ
แม่นบ่ นะครับ
ขวัญจับ
ควันจับนะ
ตาก็มีแมงกะเบียอยู่
เป็นไงเบียร์
จับตาอยู่
จับตาอยู่ ของพ่อกับ พ่อเมียเห็นนะพี่ไอ้เนาะ
นี่ครับพอมีเห็น
บักเผายังกะ
หัวเผาก็ใหญ่ดีอยู่
ใหญ่ดีนะครับ
หัวเผาก็ใหญ่
บักเผาใหญ่ดีอยู่นะครับ โอเคนะครับเบื้องเล็บพี่น้องนะครับ เล็บกอดม้วนงามนะครับ วงขอกวงเขาสวยนะครับ ก็เอาไปพัฒนาครับนะครับเดี๋ยว เบื้องรอบๆกันก่อนนะครับค่อยตามราคาไอ้เพิ่นนะครับนมสีเต้าครบพี่น้องเด้อ นะครับนมสีเต้าครบนะครับ เบื้องรอบๆ สวยนะครับ
นมก็สวย
หูสวยนะครับ
เบิ่งแผ่นหลังหมดเลยยาว
นะครับอันนี้วงเขาพี่น้องเด้อนะครับ หลังหาอะไรมา หางเงาลาม นะครับ อันนี้พี่โค้งมันตีเป็นทองวางได้เนาะพี่น้อง
ครับ
เบิ่งอยู่นะครับ มาครับอันนี้มาเบิ่งลูกต่อนะครับลูกผูนะครับเด้อนะ โอ้ลูกผูแข้งขาเงา จักเดือนแล้วครับไอ้
คุ้ยสิบ่อยู่ 4-5 เดือนนี่บ่ลูกมันนะประมาณนี่แหละครับ
4-5 เดือนนะครับเนาะลูกนะ
4 เดือน5 เดือนนี่แหละคุ้ย
อันนี้ลูกผูได้อพี่น้องเด้อนะครับ แข้งขามาดีอยู่ครับนี่ ลูกมีพอครับลูกพออุ้มฟูงคนเดียวพี่
สิบ่พอคุ้มฝูงเลยบ่
แม่นบ่
ก็บ่ได้จะเพิ่นจัดสายพันธุ์มาแต่ว่าหังลูกดีลูกงาม
แม่นบ่ แม่นครับลูกงามอยู่นะครับนะครับพี่น้องนะครับ มาเบิ้งนะครับนี่เด้อ ครับ
มีขวัญอยู่ตาอยู่ไอ้หน้าผากนะ อยู่ตา
มันสวยนะครับแดดหอนแน่นเลยพี่น้องเด้อนะครับเอา นะครับเบิ้งลูก ลูกก็สวยนะเป็นหลอกเป็นหลังควันดีอยู่นะพี่น้อง ควันสวยนะครับ ลองพิจารณาเบิ้ง
นี่ฮะ เน้นเน้นฮ้อน
ตีเป็นทองบางอันห่อนครับพี่
<laughs>
เอามาที่ อันบ้าตามถามนะครับพี่ควบแม่ลูกนี่ ลูกผู้นี่อาจจะเปิดรายบันไดครับ
เปิดไว้77ครับ
77,000เนาะ
77,000ครับ
77,000ไอ้ช่วงบ่ายหรือว่าจังไหน
โอ้ในเขตอุดรเฮานี่ก็ส่งอยู่ดอกครับ
นะครับอุดรส่งฟรีได้เนาะ
อุดรหนองคายส่งครับ
อุดรหนองคายส่งเลย
แมนครับ
โอเคนะครับผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวตั้มอยู่นะครับสนอกสนใจนะครับ โทรหาไอ้ไส้เพิ่นนะครับเด้อพี่น้องเอาแดดอ่อนแล้ววันนี้ นะครับเอาเบิ่ง นะครับถือว่าโอเคนะครับนี่ไปพัฒนานะครับ ไอ้เพิ่นตีทองวางนะครับเด้อในลูกสาวเพิ่นไอ้ลูกไส้นะครับลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง โอ้พิษเนี่ยนะครับนี่ลูกตัวผู้สวย นะครับแข้งขาเงานะครับ จะเอาไปพัฒนานะครับแต่พอไงนะครับ135นี่ก็ถือว่า พอได้นะครับพัฒนาต่อยอดได้อีก นะครับ เบิ่งให้นะครับ วงขอวงเขาโอ้สวยนะครับ โอเคนะครับ เอาไอ้วันนี้พี่คงครับฝากเบอร์พี่น้องอีกรอบนะครับปิดท้ายแล้ว
081ครับ
ครับผม
149 9736ครับ
ครับผม 9736นะครับเนาะ
ครับ
สนอกสนใจได้พี่น้องเด้อนะครับอุดรหนองคาย ไอ้เป็นบริการส่งนะครับหรือว่ามาโทรมาพูดคุย นะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับมีอยู่หนึ่งโคมนะครับอยู่ขอบคุณนะครับเนาะ นะครับวันนี้ เพิ่งจะเข้านะครับพี่น้อง ยอลูกยอ นะครับแผ่นบอกแผ่นหลังนะครับ ประกันตำนี้ได้เนาะ
ประกันครับประกัน
ประกันตำนี้ให้นะครับ
ประกันขาทุกขาถอนคางสุดบ่มีครับ
โอเคนะครับโอ้ครับพี่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวผู้ไหมพี่
ครับตัวผู้ครับ
จักปีแล้วครับพี่เนี่ยอายุเพิ่น
กล้วยว่าปีปลายเลยนะครับปี 5-6 เดือนนี่แหละ
5-6 เดือนเนาะครับเนาะ
กล้วย ครับ
เสื้อไซส์เรากว่าเป็นไงพ่อ
หวยมันติดมูลานะ
ติดมูลามาเป็นบ่
สายมูลานะ
ตัวผู้นะครับเพื่อแข้งขาใหญ่นะครับปี ที่เสียได้เนาะ
ครับ
โอ้บึง โคนทางพี่น้องนะครับ ไปทำตรงดีโอ้นะครับ สวยนะครับเอาบึง ติดมูลาที่ใหญ่
ติดมูลาครับ
สีดำสวยนะครับ คนขอคนเขาตาเตียมจำจำมีนะครับ เขาเปิดดีนะครับ โอ้โอ้งามนะครับ อ่ะเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ดีครับ
แข้งขาใหญ่นะครับ
เล็บก็สวย
เล็บสวยนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งรอบๆพี่น้อง ตีเสียได้เนาะ
ครับ
ติดมูลาหน่อยนึง โอ้แข้งขาดีครับสูง นะครับ ปีเศษนะครับ มันขอบมันเขานะครับ เป็นหลัง ไว้นะครับ มีซื้อใบตัวนี้
โอ้ย
ได้ตั้งซื้อบ่
เอื้อนมันบักมูล่านะครับ
มูลาเนาะน้องมูลาเนาะเอาน้องมูลาไอ้น้องมูลาเนี่ยไอ้พี่คงจะเปิดอะไรไปครับ
<laughs> น้องมูล่า เปิดไว้37ครับ
37,000
ครับ
ห่วยมันพ่อฟังอยู่เด้อครับพี่น้องเนี่ยนะ เอาถ้าพี่น้องเด้อนะครับ
ราคากับต่อรองได้อยู่ดอก
ตัวอะไรเนาะเนาะโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ
บริการส่งอุดรหนองคายใกล้เคียงเลยเนาะ
ครับไก่เคียงเฮา รถน้องค่ายเฮานี่ล่ะส่งฟรีรถ
โอ้ ส่งฟรีให้เล่นมาพี่
ครับ
37,000ครับพี่น้อง อ่ะมาตามเสียเบิ้งไกลๆก่อนนะครับ ไกลๆก่อนนะครับ โอ้แข้งขาดีนะครับ อัน ผู้จูงนี่170กว่าเลยครับพี่น้องเด้อนะครับอันผู้จูง
ผู้สูงนี่ผู้จูงนี่สูง175นะครับ70
175นะครับวัดแต่กันเอานะครับนี่ ผู้จูงนี่สูงนะครับ โมเมนต์คุ้ยเตี้ยเด้ผู้จูงนี่สูงนะครับเอานะครับลองพิจารณาเบิ้งนะพี่น้องเด้อ นะครับ ลองพิจารณาเบิ้งนะครับ มัก หันมักกระโทษครับสอบถามไอ้เพิ่นนะครับกิ่งกลาง ครับบ้านอยู่หน้าผู้นะครับตำบลหน้าผู้ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อนะครับ เอานี่นะครับ อ่ะโอเคสวย ครับ
เลี้ยงง่ายขังใส่คอกอยู่โลด
เอามาเลยครับว่าตั้มกระเทอำลาพระจากแล้วนะครับผมพี่น้องเด้อนะครับจังไดกะ เบิ่งคลิปอยู่ครับอย่าลืมกดติดตามครับเป็นกำลังใจนะครับจะได้หาควายงามราคาดีมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับผมวันนี้บ่าวตั้มครับพี่โขงกระลาไปแล้วครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บผม